การ์ตูน Lovely Sakura ตอนเรือนพรรณราย อี พี ที่สิบเอ็ด หม่อมแม่ในที่สุดหม่อมแม่ก็ฟื้น ใช่แล้วค่ะโล่งอกไปทีนะคะหม่อมเรือนแก้ว เห็นคุณพยาบาลบอกว่าที่นี่บ้านของหนูสินะหนูมะลิซ้อนฉันขอบใจมาก ถ้าให้ฉันเดาตอนเนี้ยละอองดาวคงสร้างเรื่องวุ่นวายอยู่ใช่ไหม หม่อมแม่เพิ่งฟื้นมาอย่าเพิ่งคิดอะไรเลยนะครับฉันเห็นด้วยกับคุณชายนะคะหม่อมเรือนแก้วอย่าเพิ่งคิดอะไรเลยค่ะเอาเถอะลองทั้งสองคนพูดมาแบบนี้ถึงไม่เล่าแม่ก็รู้แล้ว อันที่จริงที่หญิงละอองดาวเสียคนน่ะมันก็มีสาเหตุ
ท่านพ่อไม่รักหญิง หม่อมแม่ก็รักแต่ชายเอื้อ คุณหญิง คุณหญิงทูลหัวของประยง ไม่เอานะคะ ไม่ร้อง ฟังประยงนะคะ คุณหญิงต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าใครเขาจะแย่งอะไรของเราไป เราต้องเอากลับคืนมา ประยง หล่อนทำเป็นพูดดีไปเถอะ แย่งคืนมางั้นเหรอ ทีตัวหล่อนเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
พอได้แล้วแม่ประยงฉันไม่อยากจะเชื่อนี่หล่อนเสี้ยมสอนลูกสาวฉันแบบนี้เหรอละอองดาวถึงได้ก้าวร้าวขึ้นทุกวัน
อะ เออ หม่อมเรือนแก้ว
พอกันทีต่อไปเนี้ยเธอไม่ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับหญิงละอองดาวแล้วอย่าให้ฉันเห็นอีกว่าเธอมาพูดคุยหรือยุ่งสุงสิงกับหญิงละอองดาวไม่อย่างนั้นเรื่องนี้ถึงหูท่านชายแน่
ฉันผิดไปแล้วค่ะ หม่อมเรือนแก้ว อย่าบอกท่านชาย และอย่าไล่ฉันออกจากเรือนนะคะ ฉันขอร้อง
ละอองดาวแม่ขอสั่งนะห้ามคิดอะไรแบบนี้อีกชายโอบเอื้อเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเขาควรได้รับทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แม่ยังจำแววตาของหญิงละอองดาวในวันนั้นได้เป็นอย่างดีเต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เจ็บปวด เอ๊ะ นี่หญิงเดือน ฉันบอกให้ไปสืบมาไง ว่าพวกมันเอาหม่อมแม่ไปซ่อนไว้ที่ไหน
ไม่เอาหรอกค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงดาวก็ทำอะไรบ้าๆอีก
ตอนนี้ทรัพย์สินเงินทองของเรือนพรรณรายเป็นสิทธิ์ขาดของฉัน ถ้าเธอไม่ทำเดือนนี้เธอก็ไม่ต้องรับเงินเดือนส่วนของเธอ
พี่หญิงดาว
เลือกเอานะหญิงเดือน หรือถ้าเธอจะยึดมั่นในการเป็นคนดีนัก ก็ไปหากินเอาเอง
เออเดี๋ยวก่อนสิ จัสมิน ชายเอื้อ
คุณหญิงเดือนมีอะไรกับพวกเราหรือเปล่าคะ
คือว่าฉันขอร้องนะ ฉันเป็นห่วงหม่อมแม่มาก ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้หม่อมแม่อยู่ที่ไหน
หม่อมเรือนแก้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ อาการท่านไม่ค่อยดี หมอก็เลยสั่งห้ามเยี่ยม
ฉันรู้ว่าพวกเธอไม่อยากบอก แต่ขอร้องเถอะนะ
เอาเถอะครับ พี่หญิงเดือน ลุกขึ้นเถอะ เดี๋ยวผมจะบอก คุณชายคะ คุณจัสมิน ไม่เป็นไรหรอกครับ เออ เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนู้นนะครับ พี่หญิงเดือน ผมไม่อยากให้ใครรู้ คุณนิธิ เห็นหรือเปล่าคะ เนี่ย ทองทั้งนั้น ทั้งหมดเนี่ย เป็นของเราค่ะ เป็นของเรา
โอ้โห ผมไม่คิดไม่ฝันเลย ขอบคุณนะครับ คุณหญิงละอองดาวสุดที่รักของผม แบบเนี้ยผมก็มีเงินไปถอยรถหรูๆคันใหม่ ได้ไม่รู้กี่คันต่อกี่คัน
แหม ได้อยู่แล้วค่ะคุณนิธิ เพราะถ้าไม่มีคุณ หญิงก็คงไม่มีวันนี้ตายจริง ลมมันคงพัดนะคะ สลักหน้าต่างก็คงไม่ค่อยดีแล้ว อ่ะ อย่าไปสนใจเลยค่ะ คุณนิธิ พรุ่งนี้คุณไปเลือกได้เลยนะคะ ว่าคุณอยากได้รถคันไหน
ผมรักคุณที่สุดเลยครับ ยอดรักของผม
หญิงก็รักคุณค่ะ คุณนิธิ
ละอองดาวทำไมทำแบบนี้ทำไมถึงยึดสมบัติเอาไว้คนเดียว
ท่านพ่อ ขนาดสิ้นไปแล้ว ยังมารังควานหญิงอีก
พ่อได้แบ่งทรัพย์สมบัติเอาไว้ตามเห็นสมควรในส่วนที่ทุกคนควรจะได้รับ
แล้วหญิงก็ต้องเป็นคนที่ได้น้อยที่สุดสินะคะ เพราะว่าหญิงเป็นพี่
หญิงละอองดาว
พอกันที หญิงไม่ทนแล้ว เรือนพรรณรายเป็นของหญิง มันเป็นของหญิง ท่านพ่อ ไม่พอใจสินะคะ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือสิ้นไปแล้ว ท่านพ่อก็ยังลำเอียงอยู่เสมอ ขอโทษนะคะหม่อม แต่ว่าฉันตัดสินใจมาดีแล้ว ว่าฉันจะตัดไฟแต่ต้นลม ในที่สุดวันนี้ความจริงก็เปิดเผยสินะครับใช่ป้าประยงจริงๆด้วย คุณชายโอบเอื้อไม่จริงนี่ฉันโดนซ้อนแผนเหรอเนี่ยป้าประยงเป็นคนตัดสายเบรกรถผมผมพูดถูกใช่ไหมครับคนไม่เต็มเต็งแบบคุณชายจะมาวิเคราะห์เรื่องซับซ้อนแบบนี้ได้ยังไง คู่หมั้นของคุณชายสินะที่แสวางแผนมาจับผิดฉันนี่แสดงว่าผมแสดงได้แนบเนียนสินะครับ คุณชายหมายความว่ายังไงก็ป้าประยงไม่ทราบเลยสักนิดว่าผมอาการเป็นปกติตั้งแต่วันที่ผมตกม้าวันนั้นแล้ว น่ะนี่พวกแกสุมหัวกันหลอกฉันงั้นเหรอเปล่าเลยผมหลอกทุกคนนั่นแหละครับคุณจัสมินเธอเองก็เพิ่งรู้ และตอนเนี้ยเธอก็คงกำลังเดินทางมาพร้อมกับคุณพงศกร หน่อยนางดอกมะลิร่วงชายเอื้อบ้านพักตากอากาศของท่านพ่อนี่สินะที่สองคนนั้นซ่อนตัวหม่อมแม่เอาไว้ เรื่องราวกำลังร้อนระอุเลยเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบเอ็ดกันแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับตอนจบใน อี พี ที่สิบสองสำหรับสมาชิกใหม่ถ้ายังไม่เคยดูเรื่องนี้สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ของช่องนะคะเช่นเดิมค่ะถ้าชื่นชอบผลงานของหมู่บ้าน Lovely Sakura อย่าลืม Subscribe รวมถึงกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ